สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับช่อง วินวินพระบ้านพระเหมานะครับ ราคาถูกๆนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่สามสิบนะครับ มาพบกันนะครับ อี พี ที่สามสิบนะครับ เมื่อวานเหมือนจะ ลงผิดไปเรื่องไงผมไม่แน่ใจ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ เอาวันนี้ก็ อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับ มาพบกันกับวินวินนะครับ ก็ สนใจรายการไหนนะครับ เหมือนเดิมก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลง เดี๋ยวผมลงด้านใต้ใต้คลิปให้นะครับพี่ ใต้คลิปให้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เนาะนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เบอร์โทร นะครับ วันนี้ก็หน้าพับประมาณนี้เลยพี่ๆ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันได้นะครับพี่ๆเนาะ มารับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตซูมใกล้ๆนิดนึงครับพี่ๆ โอเค รายการที่หนึ่งครับพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ นี่ครับ เนื้อประมาณนี้เลยครับพี่ๆ เนื้อเก่าๆประมาณนี้เลยครับ เป็นพระสมเด็จผมดูเป็น วัดระฆังนะครับพี่ผมดูเป็นวัดระฆังนะ สวยงามมากๆครับ องค์นี้พี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ องค์นี้ เบาๆครับ ขอสองร้อยบาทครับพี่ๆ รายการที่หนึ่งนะครับ ขอสองร้อยบาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ ลองทักลองโทรมาได้นะครับ รายการที่หนึ่งพระสมเด็จขอสองร้อยบาทนะครับ รายการต่อไป องค์นี้รายการที่สองนะครับ องค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับ พระรอดกุมหาวันเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆ นี่ครับ เป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย พระรอดรายการที่สองนะครับ รายการที่สอง องค์นี้นะครับ ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้ขอสามร้อยบาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ พระรอดเก่าๆ รายการที่สองขอสามร้อยบาท รายการที่สามครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญ เอ่อ หลวงพ่อสว่างนะครับพี่ หลวงพ่อสว่างพระครูวิบูลย์ นี่ครับด้านข้างจะเป็นเหรียญลักษณะ อัปปาก้าชุบพรมเมียมนะครับพี่ๆ ข้างหลังเขียนเสาห้าเจริญศรี ปีพศสิบหกนะครับ นี่องค์นี้เอาไป สามร้อยบาทครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อสว่างพระครูวิบูลย์นะครับ เอาสามร้อยบาท นี่ครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สาม รายการที่สี่ครับพี่ๆนะครับ จะเป็นอันนี้เหรียญ หลวงพ่อท่านคล้ายกับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆ หลวงพ่อท่านคล้ายกับหลวงพ่อเดิม อันนี้ได้เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆ หลวงพ่อท่านคล้ายหลวงพ่อเดิมครับ เหรียญสองคณาจารย์นะครับพี่นี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ อันนี้ขอสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ ปีน่าจะสองสี่กว่า ไม่แน่ใจปีนะ น่าจะปีสองสี่กว่าพี่ๆ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทพอครับ ปั๊มเหมือนคล้ายๆเป็น ข้างออกข้างกระบอกนะครับพี่ๆ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะ อันนี้หลวงเป็นหลวงพ่อพ่อคล้ายนะ พ่อคล้าย เนี่ยครับ เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อไปอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าเหรียญสองสี่หกเก้านะครับ พระอุปชากรักนะครับพระอุปชากรัก นี่ครับเหรียญนี้น่าจะออกเป็นปั๊มข้างกระบอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับพระอุปชากรักเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับรายการที่ห้านะครับองค์นี้ นี่ครับเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย พระอุปชากรักนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้ารายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพ่อปานนะครับนี่พ่อปานทรงปลา ทรงปลา นะครับนี่ผงนะครับพี่พี่ นี่ครับ พ่อปานทรงปลาแต่ผมไม่แน่ใจปลาอะไรนะอันนี้เอาไปสองร้อยบาทพอครับพี่พี่ บางๆเบาๆนะครับราคาถูกๆแบ่งปันกัน นะครับรายการที่หกนะครับพ่อปาน รายการที่เจ็ดนะครับองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอ นี่ครับเนื้อออกส่วนมะขามเปียกเลยพี่นะครับนี่องค์นี้ สวยงามมากๆครับเป็นพระซุ้มกอ ด้านข้างนะครับอันนี้บริเวณด้านหลังนะครับพี่ๆ สวยงามครับพระซุ้มกอ นี่ครับ องค์นี้ขอในราคา สามร้อยบาทครับพี่ๆนะครับพระซุ้มกอขอสามร้อยบาท นะครับลองดูนะเผื่อถูกใจยังไงทักทายมาได้รายการต่อไปครับ องค์นี้จะเป็นพ่อเงินครึ่งซี่ น่าจะเป็น อาจารย์แจ๊ะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับเป็นครึ่งซีกไปเนี่ยพ่อเงินนะครับเอาสี่ร้อยบาท รายการที่ แปดนะครับพี่รายการที่แปดพ่อเงินนะอาจารย์ชุ่มเออไม่ใช่อาจารย์จุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจเออผมก็มั่วตัวไปเลยแล้วครับนี่นะครับนี่ลองดูนะพี่ๆเก่าๆนะครับครึ่งซีกนะมีครึ่งองค์นะ เอาสี่ร้อยบาทเนื้อโลหะเก่าๆนี่เหมือนกันพี่ นะครับเก่าๆงามดี รายการต่อไปครับเอ่อ <coughs> จะเป็นอันนี้วัด ที่พื้นที่เหมือนกันนะพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ วัดสำนักขุนเนนนะครับเป็นเหรียญกลมนะเป็นเหรียญขวัญถุงปีศูนย์ห้าปีศูนย์ห้า เหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อเขียน นะครับใกล้ทองแห้งๆเลยพี่ๆนี่ครับในตาลึกๆเลยเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญขวัญถุงนะครับนี่หลวงพ่อเขียน นี่ครับ วัดสำนักขุนเนนนะครับนี่ตรงนี้เหรียญขวัญถุงปีศูนย์ห้า ปีสองพันห้าร้อยศูนย์ห้านะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปองค์นี้จะเป็นพระตลับเงินนะครับพระตลับเงินองค์นี้จะเป็นปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี องค์นี้จะเป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับนี่บวกตลับหนึ่งใบสวยงามมากๆครับพี่ นี่ครับ ออกเป็นเนื้อคล้ายๆเป็นเนื้อเงินเนื้ออาบาก้าไหมพี่ๆเนื้ออาบาก้าไหม นี่ครับปูโตเอา นี่ผมว่าราคานี้ค่าตลับยังเกินนะผมเอาสี่ร้อยบาทพอครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจ เอาสี่ร้อยบาทอนุสรณ์สร้างโรงเรียนมีโค้ดด้วยนะครับพี่มีโค้ดด้านล่างเลยนะเหรียญสวยมากครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับองค์นี้จะเป็นพระเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ เตารีดนี่จะเป็นเนื้อตะกั่วตะกั่วชุบชุบทองนะครับตะกั่วชุบทองอีกทีหนึ่ง เส้นกระแสโลหะวิ่งเพียบเลยพี่ นี่ครับจะมีกระเทาะตรงนี้เห็นเนื้อตะกั่วด้านในนะ นี่ครับเป็นหลังยันสิบเรียกเตารีดหลังยันสิบองค์นี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ นี่ครับเป็นเส้นเส้นเสี้ยนเต็มเลยครับพี่เหมือนแรงกระแทกจากการปั๊ม นี่ครับแต่ว่า น้ำทองชุบทองยังสวยอยู่อะพี่ด้านในเป็นเนื้อตะกั่วนะ ตะกั่วชุบทองนะครับลองดูนะเผื่อถูกใจเท่าไหร่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญเก่า หลวงพ่อรุ่งนะครับพี่โอ้โหเลี่ยมโบราณแบบนี้อ๋อเป็นเนื้อเงินเลยนะครับพี่ พ่อรุ่งนะ เนี่ยครับ <coughs> พ่อรุ่ง ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่เนี่ยวัดท่ากระบือโอ้โหพี่ อันนี้ได้แบบ นี่ครับ เก่ามากๆเลยพี่ๆนะครับพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ อันนี้ขอเจ็ดร้อยบาทละกันครับพี่ๆ เหรียญพ่อรุ่งนะ เม็ดในตาคมมากครับ นี่ครับไม่ค่อยเจอนะเหรียญออกสภาพค่อนข้างแบบ สวยงามมากๆครับเส้นผิวริ้วจีวรยังสวยอยู่เลยเอาเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆปิดตา ตุ๊กตานี่ครับลงรักแห้งๆเลย หูตลับหนามากๆเลยพี่ทำใหม่มีมากกว่านี้แน่นอน ทำใหม่มีมากกว่านี้แน่นอนครับพี่องค์นี้ตลับสวยงามมากๆปิดตาผมเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะปิดตาน่าจะเป็นตุ๊กตาหลวงปู่เอี่ยมไหมผมไม่แน่ใจทางสายปู่เอี่ยม เอาสี่ร้อยบาทพอครับ รายการต่อไป มีอันนี้เป็นเหรียญจอบจอบจอบเล็กนะครับนี่จอบเล็กเลย แข้งตรงนะตรงนี้แข้งตรง โอ้โหแต่สภาพ นี่ครับ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยครับพี่ๆ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญจอบเล็กนะครับเพราะแข้งแข้งตรงนะ นี่ครับโอ้โหคลาสสิกเก่าๆเอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆรายการต่อไปมีเหรียญนี่ครับพี่ๆนี่รายการที่อะไรนะผมไม่แน่ใจ นี่ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะ โอ้ด้านหลังเรียบไม่มีอะไรเลยพี่ๆนะครับ พระอุปชา หลวงพ่อเนี่ยนะผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ เนี่ยครับ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อหวบหลวงพ่ออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเลย เนี่ยครับลองดูนะเอา สามร้อยบาทแล้วกันครับพี่ นี่ครับ เสมานะเป็นเหรียญเสมาเอาสามร้อยบาทแล้วกันอันนี้ไม่ทราบ ได้เหมาเหมามาต่อไปครับเป็นพระปากน้ำ พระปากน้ำพระผงครับพี่เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ พระผงปากน้ำเอาสี่ร้อยบาทองค์นี้ นี่ครับหลักแห้งๆเก่าๆนี่นะ พระผงปากน้ำเอาสี่ร้อยบาทรายการต่อไป องค์นี้จะเป็นรูป เหมือนปั๊มนะครับพ่อพรมนิ้วกระดก นี่ครับอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ สวยงามครับพี่พี่องค์นี้นิ้วกระดกนี้นิ้วจะยกยกขึ้นมานิดนึงนะครับนิ้วกระดก นี่ อันนี้เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่พี่ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรมเนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง นี่ได้เก่าๆมาแบบนี้เลยพี่ๆ เอาห้าร้อยบาท รายการต่อไป องค์นี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยว พ่อพุ่มใช่ไหมผมไม่แน่ใจ พ่อพุ่มนะ เนี่ยครับโอ้เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญพ่อพุ่มนะครับ นี่อันนี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆมันออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆพ่อพุ่มไหมผมจำไม่ผิด รายการต่อไป องค์นี้จะเป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อน เหรียญโอ้ได้มาในนี้เลยพี่โอ้ บางกระพร้อมครับพ่อคง เหรียญบางกระพร้อมโอ้เหรียญอันนี้ปั๊ม ออกเป็นปั๊มข้างกระบอกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเรียบๆนะ นี่ครับอู้ตัวหนังสือตั้งๆเลยพี่ๆเหรียญบางกระพร้อมครับเหรียญพ่อคงพ่อคง อู้เหรียญนี้สวยงามงามหลาย นี่ครับ นี่ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมเอาหกร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆลาผลพูนทวีครับองค์นี้ นี่แต่ผมไม่แน่ใจปีนะพี่ แต่ดูเก่าๆดีนะเอาหกร้อยบาทพอครับ เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ใน เก็บเก่าๆอย่างนี้เลยครับพี่พ่อคงนะรายการต่อไปครับ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยมา รายการต่อไปเป็น อันนี้จะเป็น เครื่องรางนะเครื่องรางของขลัง นี่ครับ เป็นเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือตัวใหญ่พอสมควรนะครับพี่ตัวใหญ่พอสมควร นี่ครับลวดลายต่างๆ สวยนะครับพี่ๆองค์นี้คลาสสิก อันนี้ลิ้นนะพี่ลิ้นนี่เขี้ยว นี่ครับลองดูนะอันนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆเอาหกร้อยบาท นี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เอาหกร้อยบาท รายการต่อไปอันนี้จะเป็นหนุมาน หนุมานน่าจะเป็นงาแกะตัวนี้น่าจะเป็นงาแกะ ตัวนี้น่าจะเป็นงาแกะนี่ งาแกะงาแกะ สวยงามมากๆครับองค์นี้ศิลปะ ผมไม่แน่ใจเกจิคณาจารย์นะ แต่งามมากสวยเลยนะครับ ขออนุญาต เทียบสัดส่วนนิดนึง สามเซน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 เศษนะ ฐานจะหนาประมาณสักเซนครึ่งอ่ะ สูงประมาณสามเซนสามเซนสองประมาณนี้ นะครับ ส่วนเสือก็ประมาณ สูงก็ประมาณสัก จนจวนสามเซนนะจนจวนสองเซนครึ่งอ่ะนะครับ หนุมานหนุมานเอาหนึ่งพัน สี่ร้อยบาทพอครับนี่เอาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทลองดูนะเผื่อพี่ๆท่านใดเป็นงานะครับเป็นงา โอ้ตรงนี้งามงามมากๆเลยเอาพันสี่ รายการต่อไปครับ อันนี้เป็นเหรียญพ่อฉุยครับพี่เหรียญพ่อฉุย โอ้โหนี่น่าน่าจะแกะตลับมานะครับพี่ น่าจะแกะตลับมา เหรียญหลวงพ่อฉุยครับพี่ อันนี้เอาห้าร้อยบาทพี่พี่ โอ้จมูกพี่เป็นเป็นชมพู่เลยจมูก สวยงามมากๆครับ จมูกเป็นชมพู่เลย พ่อฉุยนะครับเอาห้าร้อยบาทพี่พี่ ลองดูนะเพื่อถูกใจยังไง รายการต่อไปครับอันนี้ได้พ่อเงินมาองค์นี้ฟอร์มจัดมา สวยงามครับองค์นี้พี่ๆฟอร์มสวยเลย พ่อเงินนะครับองค์นี้ นี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆรายการที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้ละลอง เนี่ยครับ เอาสามร้อยบาทพิมพ์นิยมนะผมดูเป็นพิมพ์นิยมเอเลยนะ เนี่ยครับเก่าๆนี่ รายการต่อไปครับเป็นพ่อกรวยกลมครับพี่เหรียญพ่อกรวยกลมแบบนี้ครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นปีศูนย์ศูนย์สี่ไหมพี่ศูนย์สามศูนย์สี่นะไหม พ่อกรวยนะครับนี่ โอ้นี้งามๆเลยพี่เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับ เอาสี่ร้อยบาทพ่อกรวยนะครับ รายการต่อไปองค์นี้จะเป็นพระปู่ทวดเนื้อว่าน โอ้โหองค์นี้งามๆเลยพี่ๆสวยครับองค์นี้จะเป็นไข่ว่านเพียบเลยครับพี่สองสี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดครับปู่ทวด นี่ครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ปู่ทวดว่านนะ เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อไป มีเป็น นี่จะเป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะครับบล็อกวงเดือน หลังหนังสือบล็อกวงเดือนนะครับพี่วงเดือนใหญ่ด้านล่าง นี่ครับโอ้องค์นี้ใบหน้าใบตาคมสวยมากๆครับพี่พี่ นี่ครับเส้นวงเดือนด้านล่างนะ โค้ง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 เต็มเลย องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่พี่เอาสี่ร้อยบาท นะครับลองดูนะเผื่อถูกใจยังไง รายการต่อไปครับพ่อเงินหน้าหนูห้วยเขน นี่ครับพี่พี่ เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่เอาสามร้อยบาท นี่ครับลองดูนะโอ้โห เนื้อจัดมาก นี่ครับเป็นเป็นพิมพ์หน้าหนูนะลักษณะเหมือนหน้าเหมือนหนูแบบนี้พี่ๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อไปพ่อเงินครับองค์นี้จะเป็นนิยม เนื้อสวยงามมากครับมีแตกๆด้วยนะนี่นี่ สังคติแตกๆนิยมเลยแบบนี้สวยงามจริงๆครับ พ่อเงินองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆใต้ฐานนะครับนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวครับมีคราบขี้เบ้า นี่ครับ มีเม็ดกระแสไฟนะ นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทพอองค์นี้ โอ้โหเนื้อเนื้อจัดมากเลยครับ พอเงินพอเงิน รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงนะผมไม่ทราบที่นะแต่มีโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ได้บ้านๆมาเนี่ยมีโค้ดตอกอยู่ผมไม่แน่ใจที่นะพี่ นี่ครับโอ้โหแต่ดูลักษณะการเลี่ยมเก่ากึกเลย เอาอันนี้เหรอพี่เอาห้าร้อยบาทแล้วกันครับ เขียนว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทแล้วกันครับเหรียญกรมหลวงข้าวหลามตัดนะ ไม่ทราบที่เราเอาเป็นดูเนื้อเงินเงินเลยนะ นะครับรายการสุดท้ายครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นปู่ทวดปู่ดู วัดสแกนะครับ เหรียญ ปู่ทวดปู่ดูวัดสแกนะครับนี่องค์นี้ นี่ครับสวยงามมากๆครับ องค์นี้ขอสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆโอ้โห นี่ครับเส้นสายรายละเอียด ต่างๆนะครับปู่ทวดปู่ดูเอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆปีอ่าสามสองนะครับปีสามสอง นะครับ อุทวดปูดูโอเค วันนี้ก็ นะครับวินวินพระบ้านพระเหมารายการไอ อี พี ที่ยี่สิบนะครับ ก็ ติดตามนะครับเนาะโทรนะครับ หรือทักไลน์มาได้นะครับ พี่ๆสนใจรายการไหนก็นะครับ โทรทักไลน์มาได้เลย จะส่งแบบโอนกับ วิธีการชำระก็มีโอนกับเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆมีสองรูปแบบนะครับให้พี่ๆเลือก เลือกเอ่อได้เลยนะครับพี่ๆเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับพี่ๆเจอเผื่อเจอกันใน อี พี ต่อๆไปวันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ